สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่3นะครับต่อมาก็คือพระภูมิเจ้าที่นะครับพระภูมิเจ้าที่ของวังหน้าเดี๋ยวต้องให้ความรู้กับพี่โทก่อนว่าพระภูมิจริงๆหรือเจ้าที่ของวังหน้าเราเนี่ยที่เราบูชาที่สุดเวลาไหว้ครูเรายังต้องเอาเครื่องถ้าไหว้ครูในที่เนี้ยเราต้องเอาเครื่องสังเวยไปตั้งด้วยคือเจ้า
ค่ะ ค่ะ
มี
พ่อเขาตก
ใช่ครับอยู่ตรง
อยู่ตรงพระที่นั่งอิสเรศรังสรรค์พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์สถานแห่ง
อา
สถานแห่ง
ชาติ
ใช่
ชาติได้เรียกเจ้าพ่อเขาตกเพราะสมัยโบราณเนี่ยเขาไปเอาหินนี่ความนิยมของในวังคือการเอาหินมาก่อเขามออย่างสวนจีน
ๆค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าแล้วก็มีคนมาทักเจ้านายว่าการไปเอาหินมากว่าจะขนมาเนี่ยบางทีหินเนี่ยเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยท่านอาจจะไม่พอใจนะจะต้องสร้างศาลให้ท่านด้วย
ครับ
ก็เลยเป็นประเพณีว่าก็เลยต้องสร้างศาลเรียกว่าเจ้าพ่อเขาตก
อืม
เขาเนี่ยก็คือหินที่มาจากภูเขานั่นแหละฮะที่มาตกอยู่ใน
ภูเขา
แล้ว
พระบรมมหาราชวัง
ข้างบนน่ะเป็นศาล
เนี่ย เป็นศาลเพื่ออัญเชิญเจ้าป่าเจ้าเขาที่ท่านติดมากับหินนั่นน่ะ
ครับ อืม
มาสถิตรักษาด้วยจ้ะ
ค่ะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ คู่กันตรงนั้นเนี่ยที่ตรงโรงราชรถน่ะ
จ้ะ
แต่ตอนนั้นไปโรงละครที่เก่าค่ะ
เก่า โรงละครเก่าโรงหอประชุมศิลปากรจ้ะ
สิ่งที่อยู่คู่กันมาคือต้นปีบ
ต้นปีบก็จะ
ต้มปีบดอกปีบแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยเขาใช้เอามามวนเป็นบุหรี่
บุรีจ้ะอ๋อนี่แม่ยังจำได้แม่น
จำได้เพราะว่า
<laughs> จ้ะ
แล้วก็มี
อันนั้นคือ
นั่นเนี่ยคือ
พระภูมิของวังหน้า
ครับ วังหน้าทั้งหมด
วางหน้าทั้งหมด
นะครับ
ทีนี้พอเราย้ายมาสร้างเพราะว่ามาเมื่อก่อนแม่จ๋าเมื่อก่อนขยับมาตรงนี้ใช่ไหมตรงเรียนที่ตึกเนี่ยแล้วฝั่งนี้มันเป็นอะไรอยู่แม่จ๋า
ค่ะ ฝั่งเนี้ยก็เป็นที่โล่งๆโล่งๆแล้วก็ล้อมรอบด้วยต้นเข็ม
ที่โล่งๆต้นเข็มต้น
ยังไม่มีตอนแม่
ต้นเข็ม
ยังไม่มีรั้ว
เข้ามายังไม่มีเรือนเขียว
ยังไม่มีเลยยังไม่มีเลย
มันมีติดคลองอยู่
ค่ะ
มีคลองหลอดอยู่นะ
ของค่ะแต่เราสร้างตึกแรกที่ออกมาจากโรงทนเนี่ย
จ้าจ้า
ก็คือเป็นตึก
ตึกอำนวยการ
สองชั้น
ตึกสองชั้น
เป็นตึกสองชั้นเท่านั้นแล้วก็นักเรียนประจำก็ค่อยๆค่อยๆขยายค่อยๆขยายออกมาอยู่ตึกสองชั้น
จ้า จ้า
นะคะก็ยังอยู่ข้างล่างข้างล่างก็เป็นเรือนประจำ
อ่า
ลงมาแล้วต่อมาจากตรงนั้นเนี่ย พระคเนศก็ยังหันหน้า
ได้
ตามดาวที่
ครับครับ
กลับมาเป็นหน้านี้แล้วนะคะแต่อย่าลืมว่าฐานพระคเนศเนี่ยคือ
จ้า จ้า
มาศก็คือ ดอกเข็ม
จ้าได้
ตามเสร็จ
กลับ
ทีนี้พอมาตั้งโรงเรียนทีนี้สิ่งที่จะต้องมีคือมันก็แบ่งส่วนกันชัดเจนเลยเพื่อจะได้ไม่เมื่อก่อนมันปนกันเดินไปนู่นทีนี้เขาก็เลยกั้นโรงเรียนก็ส่วนโรงเรียนส่วนพิพิธภัณฑ์ก็ส่วนพิพิธภัณฑ์นะเพราะว่ามันมีเรื่องของป้องกันเรื่องอัคคีภัยตั้งแต่ไฟไหม้สองป้องกันเรื่องการโจรกรรมวัตถุโบราณ
ใช่ใช่ อืม เขตการปกครอง
ก็เลยแบ่งกันชัดเจนว่าส่วนนี้ยกมาให้โรงเรียนนาฏศิลป์
ครับ
เลยพอมีโรงเรียนนาฏศิลป์แล้วเนี่ยก็เลยต้องมีพระภูมิ
อ่า
ประจำโรงเรียนใช่ไหมแม่จ๋า
ส่วนตัวของเราละ
ส่วนตัวของเราแล้วเป็นส่วนที่จะต้องคุ้มครองดูแล
ครับ
นะครับตรงส่วนของพระภูมิตรงนี้ตอนที่แม่มาเนี่ยยังไม่มีเรือนเขียวเนาะ
ยังไม่มียังไม่มีแม่อยู่เขตประจำ
แม่จ๋า เราได้ยัง เขตประจำฝั่งนู้นฝั่งนี้มาไม่ได้นะ
ก็ ลงมาไม่ได้ เป็นสวนรกรุงรังมากๆเลย
<laughs> เดี๋ยวจะให้ลูกโทรไปลง
ไม่ปลอดภัยก็คือไม่ให้เด็ก
ไม่ปลอดภัยนะก็คือมาทางนี้ใช่
มาวิ่งเล่นตรงนี้
ใช่แล้ว
ทีนี้พอเราขยายโรงเรียนมาทำรั้วเสร็จสรรพเนี่ยก็มาสร้างเรือนเขียวแม่จำได้ไหมสร้างปีไหน
เรือนเขียวเนี่ยจำไม่ได้ว่ามาสร้างปีไหนแต่ว่ามีความรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะคนที่มาอยู่เรือนเขียวเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นครูโบราณทั้งหมดน่ะ
ใช่
มีย่าหมันครูผัน
จ้ะ
แม่มูล
มาอยู่ประจำตรงนี้
พ่อมนตรี
แม่เหลย
พระมนตรีน่าจะเป็นที่พักครูนะห้องพักครู
พ่อมนตรี เป็นที่พักเป็นโล่งๆ
ใช่
เป็นเรือนโล่งๆเฉย
โล่งๆ
เป็นศาลาใช่ไหมครับ
จ้ะเป็นศาลาโล่งๆใช่
ๆค่ะ
เมื่อก่อนยังไม่มีฝาใช่ไหมแม่
เป็นบ้านพักครูเป็น
ยังไม่มีค่ะไม่มี
ครับ
บ้านเป็นห้องพักครู
อ่า
ค่ะเป็น
เป็นห้องพัก
อ่า
ห้องพักครู
ครูทีนี้ศาลพระภูมิแม่ทันไหมว่าเขามาตั้งศาลพระภูมิเมื่อไหร่เนี่ยแม่จ๋า
ศาลพระภูมิเนี่ยแม่ไม่แน่ใจเพราะเหตุว่า เราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ในวังหน้าเนี่ย
ใช่
สิ่งที่กลัวที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องพระภูมิเจ้าที่
ใช่ ใช่
แล้วอดีตแม่เป็นนักเรียนประจำด้วยเนี่ยจะต้องมีการสวดมนต์ก่อนตอนเย็นเนี่ย
ใช่ เพราะเรามาอาศัยอยู่ที่วังของท่าน
ที่วังของท่าน
ใช่
แล้วก็ หลายๆอย่าง
จ้า
แล้วจะต้องสวดมนต์ครบบทหมดเลยนะคะแล้วก็ก่อนนอน
ใช่ อืม
ก็สวดอีกทีหนึ่งตอนเย็นเนี่ยสักประมาณ5:30
จ้า
6 โมงอะไรประมาณเนี้ยเป็นเวลาที่ต้องสวดมนต์
อ่า จ้า จ้า
พร้อมกันหมดนักเรียนไปมานักเรียนอะไรเนี่ยต้องอยู่สวดมนต์ก่อนแล้วถึงจะกลับบ้านแต่เป็นประจำก็
จ้า แม่
ขึ้นเรือนนอน
แม่จำได้ไหมว่ามันมีต้นจันใหญ่ตรงนี้เนาะ
มี
ต้นจัน
เป็นต้นจันทร์
เนี่ยเคยได้ยินก็คือว่ามีต้นจันใหญ่อยู่มุมนี้ใช่ไหมแม่
ค่ะ
มุมนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์สัมภาษณ์หลายๆท่านก็บอกว่าเดิมมีต้นจันใหญ่เลยแล้วต่อมาก็มีคนสร้างศาลไม้เล็กๆอยู่ใต้ต้นจัน ศาลเขาเรียกว่าศาลต้นจันใช่ไหมแม่จ๋า
เดี๋ยวก่อนนะ ศาลต้นจันทร์
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะมันมีอีกอันที่เรื่องว่าแม่สังเกตดูนะ
จ้า
ที่ศาลเนี่ยมันจะมีเป็นรูปเจเวต
จะเวียดมีใช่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 
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะแล้วก็จะไม่ได้สร้างเป็นศาล ที่
สวยงาม
สวยงามหรอก
เออ
เป็น
เป็นไม้
เล็กเป็น
เป็น
ธรรมดา
ไม้ธรรมดาเล็กๆแล้วก็
ไม้แล้วก็ มีเจเวตตั้งอยู่ข้างใน
อะไรอ่ะ มีเจเวตตั้งอยู่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เอาแก่
อ่า
นของต้นจันทร์น่ะ
เออ
มาเป็นที่ตั้ง
อ๋อ
ไม้จันทร์
อ๋อ
ใช้ไม้จันทร์มาเป็นที่
อ๋อ จำได้แหละเพราะว่าสัมภาษณ์นี่คือพี่โทไปคุยกับครูบาอาจารย์หลายท่านที่เก่าๆท่านบอกว่าแต่เดิมมีต้นจันใหญ่
อ่า อ่า อ่า
อืม
อ่า
แล้วก็มีคนสร้างศาลไม้ใต้ต้นจันแล้วเนี่ยศาลไม้ก็ผุพังแล้วต้นจันมันก็ล้มมันแก่มากแล้วก็ล้มก็เลยกลายเป็นพระภูมิองค์ใหม่
อ่า
อืมก็คือองค์นี้
นี่องค์เนี้ยองค์นี้ที่เราจะสมโภชกันนี่แหละ
อ่า
ทีนี้
องค์นี้ก็
เรือน
สันนิษฐานว่า ถูกสร้างหลังใช่ไหมฮะหลังนี้แทนที่ตรงต้น
แทน แทนศาลต้นจันทร์
ต้นจันทร์
จันทร์
นะศาลต้นจันทร์ศาล
คือศาลต้นจันทร์ค่ะ
ต้องกล่าวนิดนึงพี่ข้างหลังเรานี่ต้นใหญ่เลยก็คือต้น
ต้นจันทร์ ต้นลั่นเรามาเป็นสัญลักษณ์เลย
ลีลาวดี อ่า
อันนี้ไม่ใช่ต้นนี้มาจากนู่นกรมศิลปากร
จ๋า มาจากไหนแม่จ๋า อ๋อกรมศิลปากรให้ย้ายมา
ลีลาวดีต้นนี้ย้ายมาจากกรมศิลปากร
เมื่อก่อนไม่มี
อ๋อแม่จำได้เหรอ
ไม่มี
เพราะว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนไม่มี
มันเป็นโล่งๆอยู่พี่โท
เป็นโล่งๆเลยอ่ะ
ครับ
มันก็เลยเป็น
แล้วก็
โอเค
สัญลักษณ์ของวังหน้าไอ้ของโบสถ์มันเนี่ยเต็มไปหมด
ใช่เต็มไปหมด
อ่า
สวยๆ
อืม
ผมจะบอกอะไรใช่ไหมผมแอบเอาตัดเอาไปปลูกที่บ้านนะมันมีต้นสีเหลืองอยู่ผมเรียกเหลืองวังหน้า
<chuckles> เออ เออหายากนะ
แต่ประหลาดใจที่สุดคือพี่โทอะไรไหมผมทำไปเท่าไหร่ไม่ติด
อ๋อ
ขนาดที่บ้านผมเนี่ยปลูกเนี่ย
ต้องขอจ้ะ
ผมเรียกเหลืองวังหน้าเนี่ยแม่เพราะว่ามันไม่มีดอกสีเหลืองเหลือง
อืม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 
ต้นลั่นทมอ่ะดอกเหลืองเหลืองเนี่ยมันหายากมันจะ
มีขาวมีแดงมี
เมื่อก่อนนี้เขา
มีขาว
ชมพู
เรียกลั่นทมแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลีลาวดี
ชมพูแดง <laughs> ต้องบอกพี่โทอย่างนี้ผมก็เลยตั้งชื่อเองว่าเหลืองวังหน้าเนี่ยต้นนี้ต้นนี้หรือต้นนี้ก็ไม่รู้แม่เพราะดอกมันออกสีเหลืองคือมันจะเป็นถ้าเป็น
อืมอืม
เกสร
ตรงกลางๆเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะไอ้นี่จะขอบสีชมพูนะต้นเนี้ยเหลืองเลยนี่ต้นนี้เนี่ยต้นนี้กับ
ข้างในจะเป็นสีเหลือง
อืม
ต้นนั้นเป็นเหลืองเลยแม่ผมก็เรียกเหลืองวังหน้าต้นนู้นต้นนู้นนะอันนี้ก็แอบกระซิบไว้ก่อนทีนี้เมื่อ
อ่า
กลับมาที่ศาลครับอ่า
ศาลพระภูศาล
ที่สาม
หนึ่งศาลต้นจันทร์สองต่อมาเนี่ยพอดีสัมภาษณ์ครูตีเราครูตียักษ์นะ
ฮะ
อ่า
ครูตีท่านก็บอกว่า พอดีท่านก็ให้ข้อมูลว่าแต่เดิมเป็นศาลต้นจันทร์ทีเนี้ยองค์เนี้ย หลังเนี้ย ที่สวยๆงามๆเนี่ยก็คือเป็นของสอธรรมภักดี ร้านสอธรรมภักดีเป็น
ทำบุญ
คนทำบุญมอบให้
อ๋อมาถวาย
และสอธรรมภักดีเนี่ย
อัปเดตอัปเดต
อัปเดต
อัปเดต
แล้วก็สวยมากเพราะว่าสอธรรมภักดีเขาจะขาย
<laughs>
เครื่องสังฆทาน พวกตู้พระไตรปิฎกรูปพระได้เกี่ยวกับพระทั้งหมดพระภูมิเจ้าที่แล้วก็เป็นงานช่างที่มีฝีมือมาก
เออใช่ใช่ทั้งหมด
เออฮะ
แล้วจะขายทำม่งทำมาดแล้วเป็นเจ้าแรกๆอ่ะที่เอาช่างฝีมือแล้วก็พระภูมิองค์ที่เราจะสมเพราะที่เราเห็นทุกวันนี้ทำด้วยไม้สักทองทั้งหลัง
อืม
แล้วก็แกะเป็นส่วนจำลองของพระอุโบสถครบส่วนทุกอย่างเลยพี่โทแล้วก็
อืม
ภาพจิตรกรรมภายหลัง10 หมู่เขาวาดจิตรกรรมฝาผนังให้อย่างสวยงามต้องบอกว่าจำลองสถาปัตยกรรมไทยมาหมดทุกอย่าง
ผมได้คุยกับพี่แว่น
ได้
พี่แว่นเข้าพี่แว่นพี่มืดเข้า2504
ใช่
บอกว่าเข้ามาเนี่ยมีศาลแล้ว
แสดงว่าตั้งแต่
แม่เข้ามา2592ไม่มีศาลเพราะฉะนั้นจะต้องเรือนเขียวกับศาลนี่ต้องเกิดประมาณอยู่ระหว่างนั้น
ใช่ ต้องมาอยู่ด้วยกัน ประมาณเขาว่าน่า 2490 จนถึง
ปลายปลาย
2500 ประมาณนี้
นั่นแหละไปประมาณนั้นฮะ
นี่ รู้สึกพระพี่หลุนจะโปรยไป <laughs>
<chuckles>
<laughs>
วันนี้ผมมาลืมนึกว่าพี่โท
นอกจากแสงนอกจากแสงไม่มีแล้ว
มาแสงไม่มีวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวต้องมา
วันที่สมโภชแต่ว่าตอนนี้สวยมากเดี๋ยวจะส่งรูปให้พี่โทเมื่อเช้าท่านอธิการท่านไปเชิญเจวิตเขาเรียกพระเจเวตคือรูปทรงต้องบอกท่านอย่างนี้จเวตหมายถึงไม้แผ่นที่เป็นรูปเสมา
ครับ อ่า ไม่ใช่ชื่อองค์
ไม่ใช่ชื่อองค์แต่ชื่อ
ไม่เชื่อ
ชื่ออะไรครับ
องค์ท่านพระชัยมงคล
อ่านี่แหละ
ที่เป็นพระภูมิเรียกพระชัยมงคลนะครับฝนมาแล้วนะแม่ไม่
ใช่ใช่
อ่ะ
แต่
สบาย
ไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวคุยกันต่อเดี๋ยวคุยกันต่อ
<laughs> แต่ถ้าคุยยาวเนี่ยแม่อยู่ได้แม่โปรยปลายมาแล้วนะครับต้องลาท่านผู้ชมว่าแม่
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันนี่จ้า
แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวต่อ
<laughs> ก็ได้สาระ